สวัสดีครับทุกคนพบกับรายการมะเดี่ยวมะใจ ชาแนล วันนี้วันหยุดของเดี่ยวนะครับ <laughs> มาตามดูแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้ใน1วันวันหยุดเดี่ยวทำอะไรบ้างนะครับ คือวันนี้ก็คือแบบลุกขึ้นมาก็ มาอัดคลิปเลย แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำ <laughs> อาบท่าเลยคือล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ลุกขึ้นมาทำอาหารส่งของเลยก็เลยแบบ โอเคครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เดี่ยวด้วยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแมสนะครับ ในการทำอาหารคือต้องใส่แมสนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านค้าแล้ว มาเอากุ้งกับ ปลาหมึกใบกะเพราอีก1 กรัม มีหอมขาวไหมเป็นไงหอมขาว โอเค แล้ว <laughs> เรียกหอมยำนะ โอเคครับทุกคนนี้เราได้ของครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องโฟมแล้วก็จะเป็น ไข่หอมแล้วก็ใบกะเพรารวมถึงกุ้งกับปลาหมึก ด้วยนะครับ ตอนนี้คือแดดร้อนมาก รีบกลับไปทำกับข้าวส่งลูกค้ากันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขี่รถมาถึงที่ บ้านแล้วนะครับ เราก็จะมาทำกับข้าวกัน ตอนนี้ก็คือ5 โมงกว่าแล้วแล้วมีส่งข้าวตอนเที่ยงดังนั้นเดี๋ยวขอไปหุงข้าวแล้วก็ เตรียมกุ้งเตรียมปลาหมึกก่อนนะครับทุกคน นี่ครับเราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อย แล้วนะครับ ต่อไปก็คือตำพริก
초콜릿 아이스크림처럼 녹아버리는 지금 내 기분 so lovely. 깜깜한 우주 속 가장 반짝이는 저 별 저 별 그 옆에 큰 네 별 거긴 나 fancy you 아무나 원하지 않아. Hey I love you. 그래 너 fancy you 꿈처럼 행복해도 돼. 'Cause I need you fancy you. 너가 먼저 좋아하면 어때? Fancy you.
เสร็จแล้วนะครับข้าวผัดกล่องแรก เป็นข้าวผัดเสร็จแล้วนะครับ ผัดกะเพราหมูเด็ก ของเด็กไม่ใช่หมูเด็กนะของเด็ก30 บาทนะครับ ผัดกะเพราหมูไข่เจียวกล่องนี้40 บาทครับอ้าว <laughs> เกือบตก ครับและนี่ก็คือผัดกระเพรารวมมิตรไข่ดาว55 บาทนะครับ2 กล่อง โอเคครับทุกคนงั้นเราไปส่งข้าวที่ปั๊มกันครับเสร็จแล้ว แดดร้อนมากตาเดี๋ยวมาส่งข้าว
อะไรครับ
มาส่งข้าวผัด
ข้าวอะไร
ข้าวผัด1 กล่อง
อะไร10 บาท
<laughs> 40 บาทครับอันนี้
ไหน
นี่โอเคครับโอเค ต่อมาเราก็จะไปส่งที่นี่ อันนี้คือในปั๊มที่เดี๋ยวทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวทำงานเซเว่นไง มาส่งข้าว ทั้งหมด30กับ55 บาท โอเคขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เหลือที่สุดท้ายที่เซเว่นนะครับ เดี๋ยวขับรถก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคถึงเซเว่นแล้วครับที่เดี๋ยวทำงาน มาส่งข้าวผัดกะเพรารวม45 บาทแล้วก็หอยหนึ่ง40 บาท โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ส่งข้าวเสร็จหมดทุกคนแล้วตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับไปที่ร้านนะครับ ซึ่งบ้านเราอยู่นู่นน่ะนู่นตรงนู้นสุดนู้นเลยที่บ้าน นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับในวันหยุดของเดี่ยวที่เดี่ยวได้อัดให้ดูในวันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆวันที่เดี่ยวทำกับข้าวขายไม่ว่าเข้างานบ่ายเดี๋ยวก็จะทำขายส่งตอนเที่ยงถ้าเดี่ยวเข้างานเช้าเดี๋ยวก็จะทำกับข้าวขายส่งตอน4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะครับเป็นสิ่งที่เดี่ยวทำทุกวันนะครับเพราะว่าอาชีพเดียวไม่พอจริงๆนะครับทุกคนถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ติชมเดี่ยว ได้นะครับโอเคไหมวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย